ไปจ่ายตลาดด้วยกันนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของแอมอยู่บ้านนะคะ ก็เหมือนเดิม เก็บกวาดทำความสะอาดบ้าน แล้วก็มี งานพิเศษเพิ่มขึ้นมาคือเตรียมตัวห่อลุมเปียให้กับ งานวัน Christmas ของลูกสาวที่โรงเรียนพรุ่งนี้นะคะ ก็พรุ่งนี้แอมต้องทำงานทั้งวัน แล้วคงจะห่อลุมเปียภายใน1หรือว่า2ชั่วโมงหลังการทำงานไม่ทันก็เลยวันนี้ก็ต้องเตรียมการไว้แต่ล่วงหน้าค่ะ นี่ค่ะก็หั่น ผักกะหล่ำปีนะคะเดี๋ยวให้ดูทำไปคุยไปดีกว่าเนาะ ก็ที่นี่เขาก็จะเป็น ช่วงเทศกาลใช่ไหมคะตามโรงเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนประถมหรือว่ามัธยม เขาก็จะมี กิจกรรม ในห้องหรือว่าที่โรงเรียน ก็แล้วแต่ว่าที่โรงเรียนเขาจะให้เป็น กินอาหารเช้าหรือว่าเป็นอาหารเที่ยง หรือว่าเป็นอาหารกลางวันที่โรงเรียนของลูกสาวเนี่ยเป็นโรงเรียน ประถม เขาก็จะจัดเป็นเขาเรียกอะไร Christmas dinner ทุกๆเกือบทุกๆปี ก็ คุณครูเขาก็จะมาซาวเสียงว่าในห้องเนี้ย เขาก็จะให้ผู้ปกครองลงรายชื่อว่าเธอจะทำ อาหารเมนูไหนมาจะเป็น appetizer ของว่างหรือว่าอาหาร หลักหรือว่าเป็น เขาเรียกว่า nagerecht ก็คือ ของหวานหลังจากอาหารหลักค่ะ ที่นี่เขาจะ แบ่ง เมนูเป็น voorgang ก็จะเป็น appetizer ก็คือ อาหารเรียกน้ำย่อยแล้วจากมาก็จะเป็น hoofdgerecht hoofdgerecht ก็คืออาหารเมนูหลักก็จะกินกับข้าวเป็น อะไรที่กินกับข้าวค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเขาเรียก nagerecht ก็จะเป็น ใหญ่ก็จะเป็นของหวานแล้วก็มีเครื่องดื่มก็แล้วแต่ว่าจะเป็นไวน์เป็น เครื่องดื่มอย่างอื่นนะคะ ค่ะก็ เนี่ยค่ะคุณแม่ของแต่ละคนก็จะไปลงชื่อว่า เธอจะทำอาหารอะไรมาสมทบ งานพรุ่งนี้ นะของแอมไม่ต้องคิดเองเลยถูกขอมาเลยว่าต้องทำเป็นปอเปี๊ยะเพราะว่า คงเป็นคุณแม่คนเดียวที่เป็น คนเอเชีย แล้วก็ทำ อาหารประเภทนี้ถนัด เมื่อปีที่แล้วแอมก็ทำลุมเปียเขาเรียกลุมเปียเนาะปอเปี๊ยะ แล้ว เพื่อนๆของลูกสาวนี่เขาบอก โอ้ เธอไปซื้อปอเปี๊ยะมาจากที่ร้านจีนเหรอ อร่อยมากๆเลย ลูกบอกไม่ใช่ แม่ฉันเป็นคนทำ เด็กๆเขาก็ไม่เชื่อว่าแม่ของ ว่าแอมจะเป็นคนทำ เพราะว่าความคิดของเด็กฝรั่งเนาะเขาก็จะคุ้นเคยกับ พวกอาหารเอเชียแค่ที่ร้านอาหารจีน ก็ไม่ใช่หลายคนจะรู้ว่า มันทำกินเองที่บ้านก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่า ไม่เชื่อไม่มีใครเชื่อ <laughs> ปีนี้ <laughs> ก็เลยบอกว่าลูกปีนี้ก็อธิบายเพื่อนในห้องว่าฉันไม่ได้ซื้อมาจากร้านอาหารจีนนะแม่ฉันเป็นคนทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะนอกจาก ที่โรงเรียนเด็กๆแล้วเนี่ยก็ตามสถานที่ทำงานอ่ะก็จะเป็นก็ช่วงเทศกาล Christmas ก็จะเป็นช่วงที่สำคัญ อย่างวันนี้จริงๆที่ทำงานเนี่ยมี กินเลี้ยงเขาเรียกอะไร kerstborrel ก็คือ ดื่มสังสรรค์กัน สำหรับก่อนปิดช่วง Christmas ก็ พนักงานทุกคนก็ได้ถูกรับเชิญ แล้วก็จะมี ปีก่อนๆเขาจะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น kerstpakket Kerst แปลว่า Christmas pakket ก็คือกล่องของขวัญหรือว่าเป็นตะกร้า Christmas แต่ปีนี้เขาเปลี่ยนใหม่เพราะว่า kerstpakket อ่ะมันมีของบางอย่างที่อยู่ในนั้น ซึ่ง คนที่พนักงานที่เขารับมาบางคนก็ไม่ชอบกิน หรือก็ได้มาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร มันเป็นของที่แบบว่าเป็นของขวัญที่ไม่ได้ตรงใจผู้รับเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ก็คือเป็น เรียกเป็นให้เป็น เขาเรียกอะไร kerstbon หรือว่า cadeautjebon ก็คือ voucher แทนที่ 35 ยูโรไอตัว voucher เนี่ยพนักงานก็สามารถเอาไป แลกซื้อสินค้าในร้านค้าของตำบล ในเมืองตำบลที่ แอมทำงานอยู่ ก็จะเป็นการ สนับสนุนผู้ประกอบการในตำบลก็คือ เอาใช้ตัวไอ้ kerstbon เนี่ยไปแลกซื้อสินค้า ค่ะ ก็ตัวนี้แอมก็ จริงๆต้องไปรับเองวันนี้แต่ว่าแอมไม่ได้ไปงานก็เลยบอกให้เพื่อนร่วมงานเป็นคนเอาไอ้ตัว kerstbon มาให้ แล้วก็เดี๋ยวพอได้มาก็คงจะหลังปีใหม่ถึงจะได้เอาไปใช้แลกว่าจะซื้ออะไร ว่าเป็นอะไรกันอีกทีค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะแต่ละที่ก็จะเป็น Kerst dinner Kerstborrel ก็คือดื่มคุยกันสังสรรค์มี hapje มีของกินมี snack อะไรคุยกัน พอเป็นพิธีแล้วก็ดื่ม ก็ประมาณส่วนใหญ่ก็จัดประมาณในช่วง5 โมงถึงประมาณทุ่มหนึ่ง จากนั้นก็แยกย้ายกันบ้านใครบ้านมัน ค่ะในส่วนขององค์กรหรือว่าบริษัทเขาก็จะทำประมาณนี้ก็จะเป็น Kerstborrel ของแฟนก็จะเป็นที่บริษัทเขาก็จะเป็นพรุ่งนี้ก็คือ Kerstborrel เหมือนกัน เขาทำบริษัทประกอบเรือยอชนะแฟนแอม เรือที่มหาเศรษฐีเขาใช้เรือล่องตรงนั้นกัน มันก็จะของขวัญของอะไรเขาก็จะชิคชีก็จะแบบว่าไฮโซไฮโซนิดนึง แล้วก็มีอะไรแบบเออดูตื่นเต้นน่าสนใจกว่าที่ทำงานของแอม ก็รอดูว่าพรุ่งนี้นางจะได้ Kerstpakket เป็นอะไรนี่ค่ะกะหล่ำปีหั่นเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตัว wortel ค่ะ ก็สำหรับห้างร้านเขาก็จะห้างร้านบริษัทองค์กรต่างๆ ก็จะฉลอง Christmas โดยการ Kerstborrel กันประมาณอาทิตย์นี้ ส่วนทางครอบครัวก็จะเป็นวันที่ 25 กับวันที่ 26 วันที่ 25 ก็จะเป็นเขาเรียก Eerste Kerstavond ก็ครอบครัวก็จะรวมญาติกันมากินข้าวด้วยกัน ก็แล้วแต่ว่าปีนี้ First Kerstdag จะไปกินบ้านใครแล้วก็ second Kerstdag ก็คือ Tweede Kerstdag ไปกินบ้านใคร อย่างของพ่อแอมก็คือวันแรกก็กินกันเองกันสี่คน พ่อแม่ลูกที่บ้านก็ว่าจะทำปิ้งย่าง เพราะว่าเด็กๆก็จะชอบกัน ก็จะทำปิ้งย่าง แล้วก็ส่วนวันที่2ก็จะไปบ้านน้องสาวของแฟน ซึ่งเขาจะเป็นไม่ได้ Kerstdiner เขาจะเป็นbrunch ก็คือเป็นอาหารเช้าควบกลางวันค่ะ ก็ประมาณนี้ แล้วส่วนวันที่ 24แอมก็มีนัดกับเพื่อนคนสนิทก็จะไปทำอะไรกินกันบ้านเพื่อน แล้วก็มีแลกของขวัญกันนิดหน่อย ให้มีตื่นเต้นค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ Kerst ก็จะสำคัญกว่าวันหยุดสิ้นปีปีใหม่สำหรับคนทางนี้ เป็นเทศกาลของครอบครัวสำหรับคนที่ไม่มีครอบครัวหรือไม่มีคู่บางทีก็น่าสงสารเขานะเพราะว่าอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ฉลองอะไรกับใครอยู่คนเดียว ซึ่งน่าสงสารอะคือมันเป็นเทศกาลครอบครัวแต่ว่าเราต้องอยู่คนเดียว มันก็ยังไงอยู่เนาะมีหลายคนที่อยู่ในประเทศฮอลแลนด์ที่แบบว่าเหงาลูกเต้าไม่มีหรือไม่อยู่หรือไม่มีใครเลยอย่างเงี้ย บางเพื่อนบ้านบางคนก็ให้ความสนใจกับตรงนี้ก็อาจจะ ชวนเพื่อนบ้านที่แบบว่าไม่มีใครมาร่วมฉลองแขกด้วย ชวนมาทานข้าวที่บ้านเพื่อให้คลายความเหงาก็มีประมาณนั้น ก็พอหมดจาก Christmas ไปก็จะเป็น วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเหมือนบ้านเรา บ้านเราจะทางเมืองไทยจะฉลองตื่นเต้นมากกว่า แต่ทางนี้ก็แค่แบบว่า นั่งกิน อาจจะนัดไปบ้านเพื่อนรวมตัวกัน กินเครื่องดื่มกิน oliebol ที่แอมให้ดูไปค่ะไอตัวขนม คล้ายๆขนมไข่ของบ้านเรา กิน oliebol เราไปจนกระทั่งเที่ยงคืนพอข้าม จากสิ้นปีไปปีใหม่ปุ๊บเขาก็จะจุดพลุกันที่ เมืองที่แอมอยู่เนี่ยค่ะเป็นค่อนข้างจะจุดพลุเยอะมาก จุดเป็นครึ่งชั่วโมงเลยก็เป็นอะไรที่แบบว่า สร้างสีสันแล้วก็ ความสนใจแอมจะไม่ไปดูข้างนอกเพราะว่าอยู่ตรงห้องรับแขกเนี่ย มันจะเป็นหน้าต่างกว้างนะบ้านพวกแอมจะแบบ เป็นวิว ที่อยู่ในจุดดี เพราะว่าจะมองเห็นหอคอยเขาเรียก City Hall ของเมือง แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นจุดที่พลุจะเยอะมากๆเราก็นั่งชมพลุกันอยู่ที่บ้านแล้วก็ นั่งดื่มเครื่องดื่มไปไม่ต้องออกไป ข้างนอกค่ะ ก็เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสจะทำคลิปแต่ไม่รู้ว่าจะ ทำไหวหรือเปล่ารอดูอีกทีหนึ่ง แค่เราได้เยอะแล้ว ค่ะก็จากนั้นพอหมดสิ้นปี ก็ไม่มีอะไรละทางเนเธอร์แลนด์ทางยุโรปก็จะเริ่มเงียบเหงา ก็ผู้คนก็หยุดการประมาณ2อาทิตย์ติดกันตัวเองแอมก็ลาหยุด2อาทิตย์พรุ่งนี้ก็ทำงานอีกวันหนึ่งจากนั้นก็หยุดยาวไปทำ อีกทีก็เปิดปีใหม่ ส่วนแฟนก็เหมือนกันเด็กๆก็เหมือนกันเด็กๆก็หยุดประมาณ2อาทิตย์ ก็พอ กลับมาจากมันหยุดช่วงปีใหม่ ทางฝั่งนี้ก็จะเงียบเหงาละจะไม่มีเทศกาลอะไรละ ก็จะค่อยๆ ปรับตัวอากาศก็จะเริ่ม ทุกวันนี้มันจะมืดเร็วประมาณ3โมงเนี่ยจริงๆ มืดตื้อๆแล้วนะคะข้างนอก แต่ว่าวันที่ 21 มันจะเป็นวันที่มืดที่ยาวที่สุดของยุโรป พอข้ามวันที่ 21 ไปค่อยๆ ประเทศทางนี้เขาจะค่อยๆ วันก็จะค่อยๆยาวขึ้น เริ่ม เข้าไปสู่ ฤดูใบไม้ผลิ ก็ดีค่ะ เพราะว่า อากาศมืดๆ สลัวสลัวไม่ค่อยเหมาะกับแอมเท่าไหร่ รู้สึกจะ ไม่ค่อย happy เมื่อวานมีแดดมานิดนึง แต่วันนี้ก็เหมือนเดิมอีกละ มืดแล้วก็ลมแรงแล้วก็ฝนตก ค่ะ เนี่ยก็ ปอเปี๊ยะเป็นอาหารที่คนดัตช์ชอบกินมาก ใช่ไหมคะทำทีไรเนี่ยวันเกิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำเป็น5 60 70 80อันก็หมด ไม่เคยเหลือเลย ทุกคนชอบกินหมด แต่เขาไม่ชอบทำ พอรู้แล้วว่าวันเกิดถ้าไปบ้านวันเกิดคนเอเชียหรือคนไทยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยได้กินปอเปี๊ยะแน่ๆเลย เขาก็จะคาดหวังกันอย่างนั้น เขาขายกันเป็นของคนเวียดนาม เขาขายชิ้นละเกือบ2 กิโลแล้วนะไอตัวปอเปี๊ยะทอดเนี่ย ค่อนข้างจะแพงเหมือนกัน ถ้าแบบขยันก็ทำลุมเปียขายทำได้เลยแต่ว่าอย่างว่านะมันก็ใช้เวลาเยอะมันค่อนข้างยิบย่อย ในช่วงการห่อค่ะจะเป็นอะไรที่เสียเวลามากทีเดียว นี่ค่ะสูตรของแอมก็ง่ายๆ มันจะมีแค่กะหล่ำปี ก็แครอท แล้วก็วุ้นเส้น สูตรทางของเพื่อนๆทางบ้านทำยังไงกันบ้างคะ ตัวปอเปี๊ยะทอด แชร์สูตรกันกับแอมบ้างก็ได้นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกว่าที่บ้านฉันทำ อะไรบ้างยังไงบ้าง มีเป็นไส้มีใช้อะไรประกอบบ้าง สวยงามสีส้ม ก็คุยกันพอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนนะคะ จริงๆแล้วมันมีไอเดียมากมายที่จะมาคุยที่จะมาแชร์ความคิดต่างๆนานา หรือว่าเรื่องราวหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่มันต้องเรียบเรียงยังไม่พร้อม เพราะว่าช่วงนี้ก็ยุ่งแอมมีโปรเจกต์ที่จะเปิดร้านไทย ขายของไทย ขายของเอเชียประมาณ ปลายเดือนหน้า ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเตรียมการ อันนี้ก็เป็นเรื่องตื่นเต้นที่อยากเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวถ้าแอมพร้อมแอมจะเข้าไปตกแต่งร้านแล้วก็จะทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะคะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย